ดูคลิปให้จบนะครับ เพราะเรากำลังจะแจกหัว Deadpool ดีที่ท้ายคลิปมีรายละเอียดอยู่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราครับ หลังจากห่างหายไปโคตรนาน
ถ้าเออนานก็ได้
เออ นานจริง อ่ะ อยู่กับผมครับ แอดมินโนวาจากสมาคมผู้ขาย SUPERHERO และ
แล้วก็ผมครับ แอดมินเวนทัสนะครับ หรือลิสจากสมาคมบุ้งไฮ SUPERHERO ครับผม
ใช่แล้ววันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับ พร้อมของเล่นสุดพิเศษที่แบบโคตรพิเศษเลย
ใช่ แต่อยากจะบอกทุกคนครับ คนจริงต้อง day one ครับ เพราะว่าวันนี้เราเป็นคนจริงต้อง
อืม
day one เพราะอะไร
เพราะว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นแรก
ในไทย
อ่า เรียกอ่ะเรียกได้ว่าเป็นชิ้นแรกๆเลยก็ได้แบบ
คือแบบต้องขอบพระคุณอย่างสูงกับทาง Hasbro ประเทศไทยนะครับที่
Hasbro ครับ ขอบคุณมากครับ
ที่แบบเหมือนกับอนุญาตให้เราได้เอามารีวิวก่อนช่วงสักสักนิดหนึ่งคือของจริงๆเนี่ยมันจะออกอาทิตย์หน้าเว้ย
อืม อ่าอ่า
<laughs> เราเอาเดามารีวิวก่อนประมาณห้าวัน
ออกเร็วๆนี้ก็ได้มาก่อน
ใช่เร็วๆนี้ใช่เราได้มารีวิวก่อนก็เลยแบบ
ก็เลยได้แบบมีสิทธิพิเศษได้ลองดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่เขาแบบส่งมาให้ test ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแกะ unbox และรีวิวกันในวันนี้นั่นเองครับ
โอเคครับ ต้องเกริ่นกันว่าของเล่นชิ้นเนี้ยเป็นของเล่นที่พิเศษกว่าของเล่น Hasbro ตัวอื่นเพราะว่าจากจากที่เห็นนะในรูปพวกนี้ครับก็จะเป็นเอ่อ
ใช่
prop เหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันนี่ก็คือ
ใช่สเกลเท่ากัน
อ่าของหนึ่งต่อหนึ่งก็คือเท่าเท่าของจริงอะไรประมาณนี้แบบเหมือนที่เห็นในหนัง
ใช่ สเกลในหนังสเกลในหนัง
อ่าอันอื่นเนี่ยเขาจะเป็นพวกมีเอ่อมีไฟ
เขาเรียกว่า role play ครับ
ใช่
ก็คือแบบเราสามารถสวมบทเป็น
อ่า
character ได้ อย่างเช่นอันเนี้ย Black Panther เราก็จะมีไฟแล้วก็จริงๆก็ใส่ได้ด้วย
มีไฟ อ่าแล้วก็บางอันก็จะมีเสียง
ใช่
ใช่ แต่ก็คือก็มีอยู่แค่นั้นจริงๆ แต่เจ้านี่ครับที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาก็คือ มันพูดได้
ถูกต้อง แล้วมันสามารถแบบเออเขาเรียกว่านะตอบสนองกับเราได้ด้วย แล้วที่สำคัญอันนี้มันเป็นของเล่นแบบ
ใช่
Marvel Legends ที่เป็นเป็นหนึ่งต่อหนึ่งชิ้นล่าสุดที่สามารถเล่นกับแอปพลิเคชันในมือถือของคุณได้ด้วย
อืม คือ แบบว่ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะของของเล่นอ่ะ
เออแม่งไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว้าวระดับหนึ่งแบบเฮ้ยทำไมปีนี้หนึ่งต่อหนึ่งมันออกมาเป็นหัว Deadpool วะ
เออเออแปลกเรานึกว่าเป็นพ็อป
เออใช่นึกว่าแบบเท่าที่ผมได้ข่าวมามันอาจจะเป็นหมวกของฮีโร่ตัวอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น
เออ
prop อาวุธเทียวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ดีปีนี้อ๋อปุ้มเป็นหัว
ใช่ใช่
Deadpool Talking Deadpool Head ก็เลยผมไปถามเหตุผลมาครับว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าที่จริงปีนี้มันเป็นแบบครบรอบเฉลิมฉลอง X-Men Movie ยี่สิบ ปี คือ X-Men Movie ภาคแรกฉายปี
อืม
สองพัน
อ่า
นี่ปี สองพันยี่สิบ ครบรอบ ยี่สิบ ปี
แต่ถึงอย่างนั้นภาคแรกก็ไม่ได้มี Deadpool
เออไม่ได้มี Deadpool
แต่ว่านะเป็น X-Men นั่นแหละอ่ะ
เออแต่มันอยู่ในตระกูลของ X-Men นั่นเอง
โอเคโอเคเรามาดูกันเลยไหมข้างใน
ก่อนอื่นเลยเราเปิดมาแล้วก็เจอกับนี่
โอ้โห
วิธีการเล่นซึ่ง
ดึงออกมา epic มาก
<laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการเล่นของมันเว้ยมันพิเศษไอ้กระดาษอันเนี้ยคุณอย่าคิดว่าเป็นกระดาษโง่ๆนะครับ
อ่ะ ทำไมอ่ะเช็ดตูด
เขาให้เขาให้วิธีการพับเป็นหมวก Deadpool ไว้ข้างในด้วย
อ๋อไหนดูดิ
ตลกวะตลกวะ แบบพับเป็นหมวกใบเรือ
อ๋อ เออเออเออก็คือคือใช้ใช้แบบวัสดุแบบคุ้มค่า
เออใช้วัสดุให้คุ้มค่านะครับ
อะไรแบบนี้นะ
แล้วก็ในเมนู instruction เนี่ยมันจะมีบอกว่าเฮ้ยทำความสะอาดยังไงให้ใช้ผ้าเช็ดเห็นไหม
อืมใช้
แล้วก็
ใช้ผ้าเช็ดอย่างเดียวแบบคือถอดถอดออกมาซักไม่ได้
ใช่ถอดมาซักไม่ได้เดี๋ยวเราจะให้ดูวัสดุอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีถ่านครับแต่ว่าเป็นถ่านเหมือนแบบเอ่อถ่านไฟฉายเออก้อนใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยอะ
โอ้ถ่านไฟฉาย ถ่านตัว C ถ่านตัว C ไปเวลาไปร้านเซเว่นก็บอกเอาถ่าน
อ่ะ
C ครับสี่ก้อนในการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค
อืม โอเคทิ้งไป
ถัดไป
โอเคได้มาแล้วครับกับหัว Deadpool เฮ้ยขอรีวิวแบบแรกๆก่อนเราเรามองเห็นคือถ้ายังไม่ได้จับนะเหมือนผ้าจะแบบเป็นผ้าหนาๆเหมือนเหมือนที่เราเห็นในหนังเลยเพราะว่ามันมี
เออ
texture แบบ
ใช่
แบบเป็นเป็น cloth แบบเป็นผ้าถักถักอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แล้วก็แบบมี damage ด้วย
แต่คือพอจับแล้วมันมันเป็นเหมือนแค่ลายผ้าคือคือมันเป็นมันเป็นลายผ้าเว้ย
มันไม่ใช่สกรีนไลน์
เออแต่ว่าผ้าจริงมันเหมือนเป็นเด็กผ้ายืดเนี่ยลองดูดิ
ผ้ายืดรู้ไหมครับทำไมตรงนี้ครับ เป็นผ้ายืดจริงๆนะคืออยากจะบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ Deadpool นะที่เป็นตัวเดียวที่มีเว้ย
อ่ะ จะงอยเขาเรียกว่าจะงอย
เออเป็นจังหวะที่แต่แบบต้องมีจริงๆอ่ะตัว Deadpool ต้องมีนะครับแล้วก็อันตรงเนี้ยมันเป็นปลอกคอครับ
เออเออ อืมคือถ้าใครเห็นเห็นในหนังก็จะเห็นแหละว่ามันจะมีปลอกคอตรงนี้อยู่
รู้ไหมที่จริงเขา เออที่จริงอันเนี้ย
คือมันไม่ใช่ปลอกคอมันเป็นแบบที่ connector อะ
เออที่ connector คอนะฮะประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือตาที่จริงเนี่ยมันขยับได้ทุกส่วนเลยนะตาตรงเนี้ยคิ้วตาปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวมันขยับได้อย่างนี้เลย
ใช่ใช่ แต่หูไม่ได้หูไม่ได้
หูไม่ได้หูไม่ได้มันไม่
คือถ้าถามผมพอเห็นยกตรงนี้ผมนึกถึงฮาโลวีนเว้ยคือแบบอ๋อ
อ๋อที่ยกหัวนะ
เออไปเที่ยวฮาโลวีน อะไรโคตร
Deathly Hallows ไงที่แบบว่าถือหัวแบบแบบไอ้แจ็คหัวขาดอะ
เอ อ ใช่ใช่โคตรเท่เลย
อย่างนี้ด้านท้ายครับจะมีเอ่อแบบให้เปิดปิดไฟเอ้ยเปิดปิดสวิตช์แล้วก็มีเปิดบลูทูธด้วยตรงนี้
อืม อ่ะ ก็คือสำหรับตัวนี้จะจะเล่นกับแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นั่นเองก็ไปโหลดแอปนี่มาที่ชื่อว่า
ใช่ ทู
Deadpool Deadpool Head Deadpool Head ก็จะเป็น แอปจาก Hasbro เลยที่ไม่ได้ของเล่นตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะครับโอเคเมื่อเราใส่ถ่าน
ใช่
เดี๋ยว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 เราจะมาใส่ถ่านกันแล้วก็ดูว่าได้ยังไงนะฮะ
ใช่
โอเคเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ถ่านอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้ว
ใช่
มาเปิดกันเลยเป็นยังไง
Oh, you really got those batteries in there, didn't you?
อ่า แล้วเราก็ต้องไปหาบลูทูธของหัว Deadpool นะครับ จะจะใช้ชื่อ ว่าของผม
Now I can see your browser history.
นะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือ เปล่าแต่ผมเวท
Uh, don't worry, no judgment.
เอ้ยวิลวิลสัน บีแอล
Oh, wow.
อี นั่นเอง แล้วก็พอเข้าเว็บปุ๊บ นี่จะขึ้นหน้านี้ครับ device
Connect
เอ่อกำลังหาอยู่แล้วก็จะเป็น connected แบบนี้ครับ พอ connected กดโอเค
โอเค
มาครับ มันก็จะมีอยู่สามเอ่ออ่ะมี
สามหมวดใหญ่
make make me do
ๆดู
make me say แล้วก็มี more นั่นเองนะครับ <laughs> ก็คือนั่นแหละครับ เป็นเป็นสไตล์ Deadpool เลยคือกวนๆนะครับ
ใช่แต่แต่คืออยากจะบอกทุกคนก่อน ต่อให้คุณไม่มีแอปเนี่ยมันก็จะพูดได้เว้ย แต่ว่าคุณจะไม่สามารถสั่งการมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นึกออกใช่ไหมเหมือนกับว่าคุณซื้อของมาราคาเต็มอ่ะคุณเล่นได้ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
คุณต้องมีแอปด้วยเว้ยคุณถึงจะแบบเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อืม โอเคครับผม
ประมาณนั้น โอเค เรามาดูกันทีละหมวดไหม
อ่ะ make me do shit
Hey, maybe instead of messing around on your phone, you could take me for a walk or something.
โอเค
มันจะให้เราพาไปเดินนั่นเองครับ
ใช่ไม่ให้เราพาไปเดิน
โอเค มันก็จะมีโหมดอยู่หลักๆอยู่ สี่ โหมดนะ ก็คือ bathroom prank อ่า bed prank
Bed prank
อ่า fridge
Fridge prank
fridge แปลว่าตู้เย็นนั่นเองนะฮะ
Refrigerator นะครับ
แล้วก็ captive prank
คือแบบไปแกล้งไปวางกับหัวแบบไปวางที่ใกล้ๆคนอื่นแล้วมันก็ active เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็มี custom prank นะครับ ก็คือแต่ละ
ใช่ custom prank
prank เนี่ยเขาเขาจะเซตไว้ให้แล้วทั้งหมด สี่ แบบ แต่ custom เนี่ยเราก็จะเลือกได้ว่า
Welcome to Prank Town.
จะให้มัน activate โดยการเอ่อมีแสง
Population, me.
อ่ามี detect light ด้วยก็คือ ถ้าถ้าสมมติปิดไฟอยู่
ใช่ แล้วมีคนเปิดไฟเข้ามาในห้อง
อ่า มันจะ มันจะ
มันจะ active
เออแล้วก็มี noise noise ก็คือ
น้อยก็คือแบบคุณส่งเสียงคุยกับมันหรือตบมืออะไรเงี้ย มันรับเสียงได้ด้วย
อืม แล้วก็ movement
ครับ movement ก็คือแบบมันลูบมาจากคลำเขา
อืม อ่ะ งั้นไอ้ prank เนี่ย อยากให้ไปลองเล่นกันเองว่าเป็นยังไง แต่เรามา
อ่าใช่
custom ดูดีกว่า แล้วก็ผมเลือกโหมด movement แล้วก็
เฮ้ยเราเลือกเป็น noise ไหม
อ่า noise noise ก็ได้
อ่า noise
แล้วก็เป็นเป็นคำคำพูดก็คืออะไรก็ได้นะคุณคุณอ่าคุณจะอะไรก็ได้แล้วก็
เป็น greeting แล้วกัน
repeat อ่าผมใส่ t three time แล้วกัน กด active ครับ แล้วก็ yes
กด yes
โอเคมันก็จะ setting set up แป๊บหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวมันจะพูดด้วยว่า set up เสร็จแล้ว ถ้ามัน set up เสร็จ
Prank activated.
อ่า
นี่เลยมันจะพูด
Away we go.
ใช่ มันจะพูดแบบ
เววิ
prank activated
อ่ะ noise เราส่งเสียงดังครับ
Ooh. Hey there, handsome. Have you seen my abs? No, uh, really, where are they?
คุณลองนึกสภาพ ถ้าคุณเอาไปวางไว้ในห้องนอนแม่ของคุณ
Hi, I'm Marvel's The X-Men's Deadpool, presented by Hasbro.
เนี่ย X
<laughs>
Presented by Hasbro อันนี้คือ
โอเค
Break the Fourth Wall นะ มันคือมันบอกคนดูว่าเนี่ย
อ่า
ผมมาจาก Hasbro
เออ
ตลกดีตลกดี
ฮัลโหล
Uh-huh, yep. Mm-hmm. Yep, right. Yep. Uh-huh.
Who are you talking with?
Uh-huh. Uh, I'm sorry, what were you saying?
ก็คือคือเมื่อกี้ที่มันพูดอ่ะไม่ได้พูดมั่วๆนะคือมันได้ยินเสียง
ใช่ไม่ได้ยินเสียงมันเลย activate ใช่
แล้วมันก็เลยพูดตอบแต่เหมือนเหมือนจะไม่ตอบแล้ว เพราะว่าผมใส่แบบเป็น three times ก็คือจะจะ activate แค่สามครั้ง
แค่สามครั้ง
แล้วก็จะไม่นี่แหละโอเค นี่ก็เป็นเป็นแผนคร่าวๆ แต่เขาจะพูดอะไรเนี่ย
ใช่
มันจะ random เอา
ถูกต้องมันจะ random
อ่า แต่ก็อยู่ที่ว่ามันอยู่ในโหมดไหน แต่ประโยคของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด
ถูกต้อง
หกร้อยคำรวมทุกๆโหมดนะ
ใช่เยอะมากเยอะมาก
เออ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อ่ะ นี่ก็คือ make me do อ่ะมามาอีกอีกโหมดหนึ่งครับก็จะมีมี night mode night mode คือนอน แล้วก็มี party mode
Party mode ก็คือเหมือนกับว่า feeling เหมือนอยู่ในปาร์ตี้อะเออ
คุณปาร์ตี้อยู่อ่ะแล้วแล้วเพื่อนคุณต้องเห็นหัว Deadpool อ่ะ ผมเปิด on เลย รอก่อน
Party mode activated. Oh, Renault, faster, faster.
อ่ะ ผมว่ามันเราเราต้องทำอะไรกับมันวะ
Don't shake the weighty. Don't shake the weighty.
คือเหมือนกับว่าเราอยู่ในสภาพปาร์ตี้อ่ะมันก็จะคุยจ้อไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ๋อก็คือพูดมากไปด้วย
เออ
Hey, how's Susie?
เนี่ยทักคนอื่น
Did she ever end up applying for that master's
อะไรเงี้ย
อืม
program?
เอาว่าพูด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 
ประมาณนั้น
talkative พูดมั่ว พูดไปเรื่อย
ใช่คือถ้าคุณอยู่ในวงเครื่องดื่ม
Oh,
เก๊กฮวยคุณควรเปิดหมวดนี้
โอเคกิน
I like the way you
เก๊กฮวยกินน้ำกระเจี๊ยบอะไรพวกนี้ก็โอเค
กินเก๊กฮวยกินน้ำกระเจี๊ยบ
this party to the next level!
โอเคพอพอพอพูดมากเหลือเกิน อ่ะ N N
ต้อง มัน
<laughs> ปาร์ตี้ไปก่อน อ่ะ เดี๋ยว night mode ไปลองกันเองว่าเป็นยังไงนะครับ คือผมไม่อยากรีวิวทุกอย่าง อยากให้คุณลองแบบ
ใช่
experience ด้วยตัวเองบ้างเหมือนกัน โอเค ต่อไปเป็น make me say
สี่
Say
อ่าอย่างเงี้ย
นี่ไงมันเป็นที่เซเชฟจริง
อ่าก็จะ say อย่างนี้คือ make me say เขาจะมีแบบว่าหลาย category นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าว มีการนอน เอ่ออาหารแล้วก็เซลฟี่
การกิน
พูดตลกพูดบายอะไรก็ว่าไป อ่ะ ผมผมจะลองพูดเซลเอ่อเซลเซลฟี่สักครั้งนะ
ใช่
Cheese!
อ่า
ก็เหมือนเวลาเราถ่ายรูปไง say cheese แบบสมมุติว่าอ่ะต่อไปไปลองกดเซลฟี่ใหม่สิ
อ่า
Selfie!
นี่นึกออกว่ามันก็จะเป็นโหมดสไตล์แบบนั้นแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออโอเค เท่ว่ะ อ่ะ มา greeting สิทำความรู้จักกันหน่อย
Name's Pool. Deadpool. Nice to meet you.
โอเค เนี่ยก็เป็นเป็นคำพูด simple simple นะฮะ
ประมาณนี้
อ่ะ ขอขอขออีกสักคำแบบ goodbye แล้วกัน
อ่ะ
Peace out, you mother father.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยคำนี้ว่า
เฮ้ย เออใจเย็นนะ Deadpool
มันพูดว่ามันไม่ได้พูดว่าตึ๊ดๆมันพูดว่า mother father
อ่าโอเค
คุณอย่าฟังผิดคุณอย่าฟังผิด
โอเค เขาอุตส่าห์ save ให้เราเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโอเค
เอออย่า save ไปก่อน
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลย Deadpool อ่ะ ไปนะสองมา มาถึงมอหน่อย
Is there a body locator in here?
อ่ะคือในในมอเขาจะแบ่งเป็น
เดี๋ยว
สาม ส่วนใหญ่ๆ ก็คือ do not press แหม
not press
เชิญชวนให้กดเหลือเกินบอกบอกว่าห้ามกดในชวนเหลือเกิน
อืมเชิญชวนให้กดปุ่ม
แล้วก็มี alarm clock แล้วก็มี Weapon X เอามา do not press กันก่อน โอ้ย
มันจะเป็นปุ่มสีแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็
เฮ้ยปุ่ม มันเหมือนปุ่มแบบปล่อย
มันแบบมันล่อใจให้เรากดอ่ะ
เออ อ่ะ ผมลองแล้วมันก็เขียนว่า do not press ห้ามห้ามกดนะ
ใช่ ห้ามห้ามเรากดนะที่จริงอ่ะ
อ่ะ อ่ะผมผมจะกดแล้วนะหนึ่งสอง
<laughs> Fart button.
อ๋อเป็นฟ้าเป็นปุ่มตด
อ๋อกดปุ๊บเสียงตดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหอ่าเรามีก็
Whoa! You just launched a warhead at Canada!
เฮ้ย
Hashtag awkward!
อันนี้มันบอกว่า อันนี้มันบอกว่าเราไม่ไปปุ่มไปกดปุ่มปล่อยนิวเคลียร์ที่แคนาดาคือคือในไอ้พวกนี้ก็เป็นหนึ่งในหกร้อยประโยคที่บอกเหมือนกันนะครับ
อ่าเฮ้ยแต่มันน่าจะมีอีกเยอะว่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออต้องลองคุณต้องลองเองเว้ย
ผมรีวิวเสร็จผมจะไปเล่นให้หมดเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
โอเคครับแล้วโหมดสุดท้ายครับใน more shit นะครับ
Weapon X เอ้ย Weapon X เมื่อเรากดเข้าไปแล้วครับ จะมีเอ่ออะไรนะชิมิชังก้า
ชิมิชังก้า มีชูริเคนแล้วก็มีการ์ดมีไพ่นะครับ
ดาวกระจาย การ์ดอ่ะเรากดชิมิชังก้าก่อน
แต่อยากให้อยากให้เล่นเด็กๆต้องทำยังไง
อ๋อ
จับมา
อ่ะเมื่อมันเป็นจออย่างนี้นะครับ ก็คือเขาจะให้เราสไวป์เนี่ยแบบให้ให้เลื่อนไอ้นี่ออกมาใช่ไหม แต่ถ้าอยากจะเลื่อนให้เฟียวๆนะครับ
อ่า
เราต้อง
อัดเข้ามาในปากครับ <laughs> ก็สวายเข้าไปครับ
แล้วก็เลื่อนไปครับ
Hey, can I get a double patty?
double เหรอ เอาไปเอาไปดิ
double ไปดิ
Chimichanga! Hey, can I get a double?
เฮ้ยเหมือนเลี้ยงทามากอตเลยอะ
เออ
เอาไปอีก เอาไปอีก
โอเคพอพอพอ
Hey, can I get a double patty?
พอพอพอไม่ให้แล้ว เฮ้ยผมเลี้ยงมันเรื่อยๆกูมันจะมีตัวงอกมา
Wolverine style.
ไม่
บ้าง
<laughs> มันเป็นภูบอทยังไงล่ะ
ก็คือโดยรวมเนี่ยมันจะพูด ถ้าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ต่อแอปนะ
อืม
เปิดแล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆ มันก็จะพูดไปเรื่อยๆอืม
ใช่พูดไปเรื่อยไม่หยุดนะฮะ
โดยรวมก็ประมาณนี้แหละสำหรับหัว Deadpool นะฮะ คือถ้าถามว่าหัวมันใหญ่ไหม คือก็ลองเทียบกับหัวผมดู ลำโพงของ Deadpool เนี่ยจะอยู่ตรงตรงนี้นะฮะ ช่วงปากก็คือ
ตรงตรงปากใช่
ใช่ ก็คือเหมือนเหมือนเสียงมันออกจากนี้เลย ไม่ได้แบบมาจากมาจากคอหรืออะไร ก็คือสมจริงมากขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่ะ ถ้าถ้าผมอยากได้หัว Deadpool ตัวเนี้ยต้องทำยังไงบ้างครับ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
ราคา retail เนี่ยเขามีแจ้งกระซิบกระซิบมาว่าอยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดพันบาท
อืม
แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ราคาพิเศษนะ คุณไปดูใต้ description ลิงก์ลิงก์แบบคลิปเนี้ย มันจะแบบจะมีร้านบอกอยู่
อ่า
ก็ไปตามร้านพวกนี้นะครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ
อื
ขึ้นมาจากปกติมากๆนั่นเอง
ม ก็คือถูกถูกกว่าในในห้างแน่ๆ
ถูกเออถูกกว่าในห้างแน่นอน
แล้วก็จะได้ของมันจะออกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ของเออ ผมอยากจะบอกที่จริงเราได้มารีวิวก่อนเนี่ย ก่อนที่มันจะวางขายประมาณไม่เกินเจ็ดวัน
อืม
ก็คือเจ็ดวันหลังจากถ่ายนะ น่าจะวางขายแล้ว
อ่า เออ
ประมาณนั้นนะฮะ
อืม
ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมใต้เราลืมอะไรกันปะ
เฮ้ย อ๋อ ผมจำได้แล้ว ในวันนี้นะครับ ที่เราอ่านกันอยู่เนี่ย ยอดไลค์เพจเราอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ไลค์ ก็คือจริงๆเราจะรอหก
อ่า
หกแสนไลค์แหละ แต่ว่าเราคงนานเกินไป แล้วก็ของเนี่ยมาถึงเราเรียบร้อยแล้ว
มันของมันมาแล้ว
ใช่ เราก็เลยอยากจะทำการตอบแทนขอบคุณทุกๆคนนะครับ โดยการแจกหัว Deadpool จาก Hasbro หัวแบบนี้นะครับ ไปเลยหนึ่งหัว
ฟรีฟรี
ไปหัวใหม่นะ ไม่ไม่ใช่หัวตัวนี้นะครับ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวที่เรารีวิวครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนเพราะตัวนี้ผมจะเก็บเอง
อ่า ใช่แต่ แต่ข้อแม้ครับก็คือพวกคุณต้องไปรับกันที่ Hasbro
Hasbro ประเทศไทย
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่เอ่อโซนเอ่ออยู่ตึกเกสรทาวเวอร์ครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นผู้ชนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนัดวันกับผมแล้วเข้าไปเอา เดี๋ยวผมจะเป็นคนพาคุณไปถ้าถ้าผมว่างนะ
อืม อาจจะพาไป
ถ้าผมว่างนะ
โอเคครับ แล้วสำหรับกิจกรรมที่จะเอ่อร่วมลุ้นหัว Deadpool เนี่ยฮะทำยังไงบ้างครับพี่เลศ
ง่ายนิดเดียวครับ คุณไม่ต้องไลค์เพจเราก็ได้ครับ คุณแค่มาดูคลิปครับ แล้วก็ไปกดไลค์เพจ Hasbro Thailand นะครับ เดี๋ยวมันจะมีลิงก์อยู่ด้านล่าง
อ่าเดี๋ยวลิงก์อยู่ใน description นั่นเอง
คุณไปกดไลค์ปุ๊บ แคปภาพไว้ว่าคุณแบบกดไลค์เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณเอาภาพอะมาโพสต์ใต้คลิปนี้ที่คอมเมนต์ แล้วบอกว่าอยากเห็นอะไรจาก
อืม
Hasbro ประเทศไทยบ้าง เช่นแบบ เฮ้ย อยากเห็นเอา Marvel เข้ามาขายเยอะๆ อยากเห็นแบบของเล่นชิ้นไหนจาก Hasbro บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้เราอ่านกันหน่อยเขาแบบเราอยากเห็นความคิดเห็นของคุณอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือโพสใน Facebook นะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมใน
ใช่โพสต์เลย
Facebook อีกทีนะฮะ
ต้อง
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ random จากผู้โชคดีที่กดไลค์นะครับ
ครับ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ ต้องอาจจะต้องเดินทางมา
ที่จริงอยู่จังหวัดก็ได้ คุณก็แค่สละเวลาหนึ่งวันเข้ามารับอ่าต้องเป็นวันธรรมดาด้วยนะ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันหยุดไม่ได้นะ
โอเคไงก็เดี๋ยวถ้าใครชนะก็เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวเดี๋ยว inform ข้อมูลให้นั่นเองครับ
ใช่เดี๋ยวฟังข้อมูลให้อีกที
โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องพาหัว Deadpool ไปกินข้าวแล้วก็
ไม่เอาหมูกระทะนะ
เออไปเซเว่นก็พอแล้วอย่าให้มันกินมากเลยพูดมากด้วยนะครับแล้วก็ไป
หรือพาไปได้ทูดีวะ
เออหน้าหน้ารอนะ เดี๋ยวไปหาซื้อแมสซื้ออะไรมาให้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวติดโรคติดอะไรอีก
ใช่
เออ
แต่อย่างมันจะเป็นโควิดนะ
ก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ก็อาจจะเป็นก็ได้คือซื้อมาก็ต้องดูแลมันด้วยนะครับมันก็เหมือนคนคนนึงนี่แหละแต่แค่พูดมากนิดนึงครับ ก็โอเคก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันหน้าว่าคลิปหน้าเราจะมีของเล่นอะไรมารีวิวอีกแบบคนจริงแบบ
ใช่
day one อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่คนจริงต้อง day one เลยอ่ะ
แบบชิ้นนี้แบบชิ้นอื่นๆที่เรารีวิวมาเนี่ยแบบแม่ง day one หมดเลยเว้ย
ใช่
โอเคก็ต้องรอดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ่อปลายจากสมาคมผู้ค้า
ได้
SUPERHERO แล้วก็
แล้วก็ผมฤทธิ์นะครับ จากสมาคมผู้ค้าซุปเปอร์ฮีโร่เหมือนกัน
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ